สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับส้ม Channel นะคะ ก็วันนี้นะคะส้มก็จะมารีวิวนะคะ เป็นตัวนี้เลยนะคะนี่เลยนะคะ เป็นนะคะ Cita เจลใสตัวนี้นะคะนี่นะคะเพิ่งออกมาใหม่นะคะ ตัวนี้ก็เป็นเหมือนกับนะคะโลชั่นน้ำหอมนะคะ เป็นเจลนะคะ น้ำหอมบำรุงผิวนั่นเองนะคะ ซึ่งตัวที่เลือกมาก็จะเป็นสีฟ้านะคะ รู้สึกว่าเออน่าจะเป็นนะคะ กลิ่นแบบว่าสะอาดสะอาดอะไรอย่างนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยนะคะมีชื่อว่านะคะ Cita นะคะไทออร่านะคะ Perfume Body Gel นะคะ Deep นะคะ ซี แอนด์ จี นะคะ ตัวนี้เนาะก็ตัวนี้ก็จะเหมือนกับเป็นโลชั่นน้ำหอมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าแบบว่า กลิ่นจะเป็นอะไรยังไงนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบว่าเจลแบบ เจลสีแบบโอ้ดูนะคะทุกคน เออมันจะเป็นสีแบบนี่เลยสีฟ้าๆแบบนี้เลยนะคะ อืมกลิ่นแบบว่า กลิ่นสะอาดนะกลิ่นแบบกลิ่นสะอาดอ่ะ อืมนะคะ จริงๆอ่ะ แล้วก็แบบว่าคือทาแล้วก็คือ เนี่ยพอทาไปนะคะเห็นไหม เนี่ยพอทาไปเห็นปะ เออนะคะมันก็จะซึมเข้าสู่ผิวไปเลยนะคะเพราะมันเป็นเนื้อเจลมันก็จะซึมเข้าสู่ผิวง่าย ใช่กลิ่นมันสะอาดนะแต่เวลา ทาไปแล้วรู้สึกว่ากลิ่นมันหาย <laughs> เออ เนี่ย นะคะคือกลิ่นตอนที่แบบบีบออกมาก็คือกลิ่นแบบ อืม กลิ่นแบบชัดอยู่นะแต่พอเวลาทาไปแล้วว่ากลิ่นมัน เหมือนกลิ่นมันหายนะคะทุกคนค่ะกลิ่นมันหายไปเลยนะตัวนี้นะเป็น สีฟ้านะคะนิ่งนะก็ตัวนี้เนี่ยก็จะเขาบอกว่าหอมนานนะคะตลอดวันนะคะเป็นเจลใสไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะเห็นปะพอทาเสร็จปุ๊บมันก็จะซึมเข้าสู่ผิวนะคะก็ตัวนี้มีวิตามิน อี นะคะวิตามิน บี สาม เนาะแล้วก็มีมอยเจอไรเซอร์ด้วยนะคะตัวนี้นะคือแบบ มันสำหรับพกพาอะไรเงี้ยสำหรับเวลาที่เราแบบต้องการแบบบำรุงผิวหรือว่าออกไปเจอแสงแดดอะไรอย่างงี้เนาะส้มก็รู้สึกว่ามันพกพาง่ายนะคะเพราะว่ามันเป็นแบบถุงเป็นซองแบบนี้นะนี่เลยนะคะก็ตัวนี้ราคา ไม่แน่ใจว่ายี่สิบกว่าบาทหรือเปล่านะคะเนี่ยตัวนี้นะใช่ก็ไปหาซื้อหาลองกันได้นะสำหรับใครที่แบบว่าเอออยากลองใช้อะไรเงี้ยส้มก็รู้สึกว่ามันแบบไม่เหนียวเหนอะหนาดีมันซึมเข้าสู่ผิวไวสำหรับใครที่แบบว่าไม่ชอบแบบเนื้อแบบที่มันเป็นครีมอะไรเงี้ยส้มรู้สึกว่าเนื้อเจลก็น่าจะตอบโจทย์นะคะแล้วก็รู้สึกว่าเออเรื่องของกลิ่นหอมอะส้มรู้สึกว่ามันไม่ค่อยน่าจะติดผิวเท่าไหร่เพราะว่ารู้สึกว่าทาไปแล้วคือ กลิ่นมันก็หายอะคือเวลาทาไปลงกับผิวแล้วคือกลิ่นมันหายนะคะส้มไม่ได้รู้สึก กับ กลิ่นเท่าไหร่นะก็รีวิวตามความรู้สึกนะคะก็นั่นแหละนะก็ใครอยากจะไปลองก็สามารถไปหาซื้อหาลองได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะก็คลิปนี้ส้มก็มารีวิวนะคะว่าแบบว่าเออมันเป็นอะไรยังไงนะคะใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะก็รู้สึกว่ามันซึมไวดีนะคะกลิ่นก็ยังตามที่บอกเลยนะคะก็คลิปนี้นะคะส้มจะต้องขอตัวไปแล้วนะคะใครที่ชอบให้ส้มมารีวิวอะไรแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะกดติดตามกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะเวลาลงคลิปอะไรใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย